คนเรามาดูโฉมหน้ากันจ้า สุกี้ของเรา กุ้งก็ต้มสุกเรียบร้อยตัวแกะตัวไม่แกะนะคะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็ต้มสุกเรียบร้อยทุกอย่าง เพราะว่าเราจะตักให้เด็กๆเป็นถ้วยๆไปเลยนะคะ เพื่อความสะอาด นะคะทุกคนอันนี้ก็ต้มเรียบร้อยค่ะ ผักก็ลวกแล้วเรียบร้อย ส่วนอันนี้เราก็ลวกแล้วเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆจ๋า อืม อันนี้คือกะหล่ำ ผักบุ้งของเราลวกไม่ได้ใส่น้ำมันค่ะ ก็เลยเป็นสีนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า อย่าว่ากันเด้อ ส่วนน้ำซุปของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน โอเคนะคะ